สภาพ กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้สว่างจ้าเด้อพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็พากันลงมาแล้วพี่น้อง หุบหอบกันลงมาจ้า เพราะว่ามื้อเช้าเกี่ยวของบ่าวเอื้อ อืม แล้วก็เลยตอนแรกมาเกี่ยวของ เจ๊ตุ๋ยจ้าฮุบกันลงมาพี่น้อง นี่ก็สุเพิ่นกับคนหลายแฮงอีหลอพี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคนนะจ๊ะ เออ นี่พี่น้องเพิ่นตัดมื้อเช้าเกี่ยวมื้อเช้านี่เบิ่งได้หลาย ทั้งเกี่ยวทั้งตัด อืมนี่ ทั้งเกี่ยวทั้งตัดนะจ๊ะฝุ่นสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้า คนหลายแฮงพี่น้อง ฝุ่น นะคะ นี่ก็ให้ยาวนี่ตัดผู้เดียวนี่ เออ จ้ะลูกเต้าเราก่อลงมาพี่เบิร์ดคุณ เขาเอ้ยซีกะเหลี่ยวกำลังย่างมาพี่น้องเอ้ย เกี่ยว คุณแม่นางนะคะอันนี้ก็คือแม่นางเนาะ เกี่ยวมือเดียวก็สิแล้วแล้ว เกี่ยวมือเดียวก็สิแล้วแล้ว จ้าสวัสดีจ้า อาก็ลงมาได้พี่น้องเอ้ย
จะสิรอดพ้นบ่รอดจ้า
โอ้ยบ้านมาได้น้องพื้นพ้นตก
ฮะ
ได้น้องพื้นพ้นตกว่าขอขี่รถมานี่
เดี๋ยว
อือ
เบิ่ง
อือยังงี้ใส่หัว
เดี๋ยวเบิ่งพ้นนะวันที่จะหกจังสิได้
บอนี่ครับประกาศไว้แล้วนี่สามสามสามสี่
สามสี่ก็ยาฮือมื้ออื่นก็บ่ฮือก็เบิด
อืม เนาะแล้วอยู่ดอกอ่ะซุปเขียวๆทั้งหน้านี่ตัดยุ
บ่โจะพ้นก่อน
เออ
ก่อน
<laughs> แมน อืมได้สุเป็นมาแล้วพี่น้องเอ้ย คนลายลีลอพี่น้องจ้าผู้ พวกนี้ทางผู้ก็มีนะคะ สิบกว่าเนาะพี่น้องเกี่ยวมือเดียวนะกับคนลายเดี๋ยวนี้มันก็มีแห้งหรอวะเนาะ ก็มาเอื้อบ่อน้ำกำลังมาย่างมาแต่ปูนหมดแล้วอืม นี่ก็คนลายลีลอพี่น้อง มีแต่ญาติพี่น้องกันทั้งนั้นมาซอยกันเนาะ ผู้หนึ่งแล้วผู้หนึ่งมาต่อเออ ไปเอาหมวกก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่เทียงจ้า สภาพตอนนี้ก็คือ <laughs> อืดแฮกพี่น้อง อืดแล้วสิพักกันกี่ข้าวแล้วแล้วพักกันโอ้ย ว่า จักหน่อยจักสิลงหาเจ๊ตุ๋ยเออได้พี่น้องกินข้าวแล้วแต่บ่าย พากันนอนโคโลกันเลยหลับจ้ากับพากันลงมา โหดโพได้เนาะอากาศแต่ก็เย็นดีลีลอเฮ้ยเนาะพี่อุ้ย อะไรอ่ะ คนหลายหลายพี่น้องเบิ่งเลยกว่า โอ้ลายลีลอได้พี่น้อง โอ้ เอามาผิดคันเอามาทางนี้ แตกอยู่สวดสวดพี่น้องจ้าผู้ นี่ก็คือญาติพี่น้องเนาะ ญาติพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละอืม ผู้หนึ่งแรกก็มาซอยผู้หนึ่งผู้หนึ่งแรกก็มาซอยผู้สองเนาะพี่น้อง เฮ็ดจะได้สนะ ร่วมด้วยช่วยกัน แต่ว่าเฮ้ย
มา
ถือข้าวกล้องมายุ
ฮะก็มาช้าอีกเลยนะอีกนะ
บ่ อันนี้หน้าตัวอีกแล้วเฮ้ย
น้าเองเดี๋ยวนี้
เออหน้าตัวตัวนี้คือบ่อยากงามไปได้บ่
อันพูดบ่เทิงอันนี้นะ
พูดบ่ทง
เออ ใส่ผุยมันอันนี้นั่น
เออ
พอได้ใส่ปุ๋ยนะทงนี่นั่น
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
บ่
อืมตัวคือบ่ใส่นะเฮ้ยตัวสิไปใส่โฮมใส่แต่หน้าให้เดี่ยวซองให้นะ
เออมันอยู่ไกลดิ
โอ้หย่อนแสงเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า
มันอยู่ไกลดิก็ใช่อาจจะซ้ำนั่นนะเฮ้ย
อืม
บ่งามบ่ได้กระหยอดอาแต่ว่ามันไกล
จ้า นะคะ อืมทางผียังคายเนาะพี่น้องทางหลังเราย้อนแสง อืมอุ้ยมาหาลัดแมงมันเป็นอะไรพี่น้อง
แรงมากก็ได้มากกรอบแล้ว
อืม หมากมันน่ะแห้งอะไรแล้วเฮ้ย
มันแห้งแล้วเก็บ
หมากมันกรอบพอแห้งแล้วเบิ่งได้พี่น้องนี่ หมากข้าวนะมันกรอบพอแห้งแล้วนี่นั่น ยังเหลือแต่ลำแต่อันนั้นมันน่ะแล้วบ่แห้งนั่น อืม ว่าแม่นจ้างเนาะเฮ้ย โอ้ เต็มทงเต็มไทยพี่น้อง หลายผู้หลายคน อืม เกี่ยวได้เฮ้ยเอาอย่าคือหน้าสีขาวๆอย่าคือหน้าสีหุ่งๆบ่ลงมานี่นะ
โบแป้งเป็นกระป๋อง
เออโอ้ยทาแป้งอีกบ่ หมู่เราบ่ได้ทาแป้ง
ตายพวกโลก
อู้ใส่คำว่าโอกโลก <laughs> หมู่เราตื่นมาก็หน้าสด
มาหาทวงนี่ค่อยนี่เด้อ
อ้าวก็อยากหน้าพองอยู่ได้มื้อนี่นะเฮ้ย
ขึ้นน้ำเสื้อ
เออ
มันขึ้นน้ำเสื้อเฮาหนุ่งไหน
เออนั่นบ่เฮ้ย <laughs> ขึ้นน้ำเสืออีกแล้วบ่เฮ้ยอืม
สีเสื้อผ้าขึ้น
อืม
อีกอย่างก็มันยังตื่นนอนไม่แล้วมันยังซุบๆอยู่
เออ <laughs> ผิวมันยังพองบ่ตื่นนอนไหมหรือผิวพองบ่
มันยังท่องอยู่
เออ ลูกเต่าเรากอกพี่น้องเอ้ยผู้
บ่มีได้ล้างเด้อ
ลาย เขาบ่ได้เคยล้างหน้าเด้อบ่ <laughs> <laughs> ข้อยบ่ได้เคยล้างหน้าเด้อ
คนนั้น
ตื่นมาแล้วฉันสวยเลยบ่น้ำ
ตื่นมาฉันสวยเลย
จ้า อืมอ่ะเกี่ยวพี่น้องเอ้ย
มันพ่ออัน เอามากมันแหละจำ เดี๋ยวตอนเช้าตอนแรกมัดได้
อืม
มันคอกโคตรแล้ว
เกี่ยวตอนเช้าตอนแรกก็คือมัดโหลดขนาดเนี้ยมันแบบว่าหมากมันแห้งนะพี่น้องยังเหลือแต่ลำเนาะ แต่ว่าขี่รถกายมาพวกนึงนี่นะพ้นตกสนาฉันปอกแป๊กปอกแป๊ก
ตามนั้นแหละ
อืม
เหนียวมด
จ้า อืม
เหนียวมดไง
โอ้พี่น้องสองสี่หก แปดสิบ
ได้
สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้า อ๋อดูสิบเก้าคนพุ่นนะพี่น้อง ธรรมดาสามัญนะพี่น้อง สิบเก้าคนเลยนะจ๊ะทุกคนนะคะเกี่ยวข้าวครั้งนี้อยู่ที่สิบเก้าคน
เกี่ยวไฟ เสียค่าไฟ ค่าไฟขึ้น ไฟบ่ได้ใส่สิบสามสิบกว่าพัน บ่ได้ใส่ แต่มอมันซื่อๆเออ
อืม
ไฟอยู่ในเฮือนนั่น หมู่สี่ห้าแสน สี่ห้าแสนก็เพิ่นละใส่อ้าวอันนี้ของหมู่เลย ตามท้ายเข่าซื่อ โอ้โห อ๋อในแค่มอซื่อๆไม่นั่น
ค่าหมอ ค่าหมอค่าบำรุงรักษา
อ๋อในเพื่อนใหม่นะ
อืมได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็เกี่ยวข้าวจ้าผู้
สามสิบพัน
สอนคนลายนี่เด้แล้วก็ไปโตนอยู่หน้าเขาได้เนาะพี่น้องเบิดนี่นี่
แน่เลยเนาะ
แต่สิคัก หลายคนแล้วก็เกี่ยวโวบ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 แล้วก็แม่นแล้ว
เมื่อค่ายได้หลงเจออัน ที่บางมันเก่ง
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ ตัวนี้ก็แม่นจ้าตัวนี้ก็คือใส่เลยนะครับ
หน้าเฮานั่นเหนือจำนี่แหละ
ตัวนี้แต่ว่ามีน้ำพี่น้องมีน้ำตัวนี้นะ แต่ว่าเพิ่นสิเกี่ยวอยู่บ่มืออื่นมือฮื้อผุนบ่หรือว่ามือใด คือโซกสิยังบ่ทันเกี่ยวดอกเพิ่นบ่ทันสุกปานใดหรือว่าแนวใดบ่
บ่ได้เกี่ยว
เพราะว่าน้ำเนี่ยก็ยังอ่างเติงเลิงอยู่
ตาไปอีกจักอาทิตย์
อืม
บ่เข้าแค่น้ำนะ
อืม
น้ำเราปล่อยมันกระตกได้ครับ
โอ้ตัวนี้มันปล่อยออกบ่ได้เด้มันเลิก มันมีบ่อนปล่อยได้ให้นี่
ไปได้
นี่ให้นี่ น้ำอ่างเติงเลิงอยู่
น้ำตึงเลย
โอ้
มันจะลง เธอผมมีตัวมุดเธอกระลงด้วย
ได้พี่น้อง บ่ได้
เราบ่ได้เกี่ยวเกี่ยวนี้เราสิเอาเข้าหลุมพุ่น
บ่ในสายขาลม
มีเรื่องอันนี้
ตัวใด
น่าหายน่ะ น่าได้วะ
อืม
ไหน น้ำหายน่ะ อืม มันปูนอนด้วย
มันปูนอนบ่ นี่เด้นี่ทั้งเทิงนี่นี่นี่แม่นเบิดบ่ อืม
ไม่ไปฟ้องให้แต่ว่า
อืม
ตัวที่เล็กตัวอย่าง เป็นโลก เป็นผู้
อืม
นอนทาเฮา
แล้วตัวนี้ แล้วก็พอนี่ก็สิเกี่ยววะหรือยัง
ยังบ่สุก
ข้าวเฮาก็ซ้ำอยู่นอนนั่นเลยนะ
แม่ก็ยังต้องทำให้ก็
หากมันบ่ทันอินปานใดก็เลยบ่อยากดูด
นี่เฮ้ยตัวว่านเออซุ่มขอดนั่นนะแม่นเบิดนั่นแต่ว่ามันบ่ทันได้เกี่ยวอืมบ่ทันได้สุก
มันแห้งเป็นหน้าให้รู้
บอลและตกเกี่ยวเนี่ย
ตัวสิเกี่ยวนะพี่ตัวนี้นี้ขึ้นไปนี้
เฮ็ดจะพูนบ่ลงมา
เมืองไหนพาโลกมานะมันสิแล้วก้อนนี่
บ่ได้ใส่บ่ได้มีขากล้องให้สิถือให้ซัน
เลย ตากล้องอยู่หู
ไปเอา
เฮ้ย
น่ะมาใส่
<laughs>
ป่านเยอะได้ดอกหลังจะได้ป่าน
อืม อืมเกี่ยวเฮ้ยเกี่ยว
โอ้ยขายดิ
จากตัวคายบ่
เฮ็ดออกแต่บ่เออที่
ขาดล้าง
พยานเฮ็ดโบสพูน
โป่งนะ
เฮ็ดบดนะคะตาติ่งว่าตาติ่งเห็นกระตุ้มมันอยู่เฮ็ดบด
เออเมืองผาด่างแล้วเฮ็ดออกบ่
เฮ็ดโบสคุณเฮา
อื
เฮ็ดไผ่นะไอ้ไผ่คนได้เจ้านี่ได้กระตรงงามนั่นละ
ม น่ะ
ให้กระดอกโลงดอกงาม
เออ
เฮ็ดบวกหมอ
เฮ็ดไผ่นะ
เฮ็ดไข่นั่นเฮ็ดไข่ออกอีกแล้ว
คนลงเอานะโห้ยนี่
อืม แล้วสิสิบ่ได้ไปขับไปจับเบิ่งฮอดเจ้าปู่ซั่นบ่ อ๋อหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้อง อืม เกี่ยวอึกทึกเดิมน้องอยู่จ้า
ไปไปน้อย
<laughs>
พูนไปหัวดำหัวเดะ
บ่เด้อไก่ปลาอะไรบ่ได้ว่า
แต่เก่ามันก็ยังขี่รถไป
แต่เก้านะไม่ได้ย่างคู่มือเดี๋ยวนี้นะมันได้กินมันบ่ได้ย่างคู่มือแล้วมันเมย
มันก็ขี่รถไปเหรอ
ฮะขี่รถไปก็เป็นห่วงขึ้นฮอดรถอยู่ห้อยๆ
โอ้ย ถ้าที่เอาได้รถมา
เฮ้ย น่ะ แต่กระสอบถ่านเขายังเอา สิไปหาภาษายังซ้ำรถ
รถไปแห้งได้หลายประสบทานว่า
โอ้ ถ่านเขายังเอาไปแล้ว
ไฟหลักการ
นี่นี่รักในเฮือนเทิงนั่นเฮ้ย
เงื่อนใด
อืม ดีแต่เขาจงไว้ให้ด่างสอบหนึ่ง
จะมาสิกะ
อืม
ตั้งท่านกะลาก
เอากับมันบ่มีปัญญาเหตุ มันบ่มีปัญญา ก่อเต่า เออ มันก็ลากเอา
เป็นยาก็เต่าไปลงเต่าเจตุอีกเนี่ย
เฮ้ย คอยขี้คาดลงคอยลากเอา
มันง่ายดอก
เนี่ยมันง่ายคอยจงไว้ให้เจ้าสอบหนึ่ง
แต่พอลากเอาไป
<laughs> ไปไปสอบหนึ่ง <laughs> เมื่อยมอยเลยพี่น้องเอ้ยกว่าจะกินลากกับตามือปาดสกบับโลด อืม
เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ
เอาอย่างน้ำมันหรือน้ำกินเฮ้ยเนี่ย
เกี่ยวเขาเกี่ยวฟ้า
น้ำมันหรือน้ำกิน
สี่แหละทีมงานเฮ็ดหน้าหลายธงพี่น้อง
เนาะ
เกี่ยว
แบบ
เกี่ยวมือละทงมันก็อยากได้ลายอยู่จักสิบห้าทง คนขยันคนขยันอยู่ไสก็ลำบาก
<laughs> อืม
มามาเกี่ยวเขานี่
ไปเกี่ยวอืมคนขยันนะเกี่ยวคนขี้ข้านนี่สิยืนเบิ่งว่าแบ๊บๆอยู่นี่
เออ
<laughs> ได้พี่น้อง
จังซี่แหละมีแม่เซียวหลาย
อืม
อยู่ไสกับแม่เซียวอยู่ไสกับแม่เซียว
ไปหาเกียวไว้เฮ
เอ้ อ
ย
ไปหาเกี่ยวเขาไว้
ไปหาเกียวไว้แล้วเสื้อมือเฮาบ่ได้ถือข่าวพอพอได้ซีม
มือใดเฮาบ่ได้ถือเขาจะจะได้เห็นความดีของเฮา
อืม
เกี่ยวหน้าลายบัดเกี่ยวมันบ่ได้ไปซอย
อืม
แม่เสี่ยวบ่ไปซอยเฮาก็บ่เป็นหยัง
ยุ่มใส่
ให้ดอกปีนั่งแล้วไว้
ใช่คันว่าบ่แม่เสี่ยวของกระท้อนี่มันยาก
คนลายลีหล่อพี่น้องอุ้ยยุ่มยุ่มใส่
บ้าน บ้านไปเกี่ยวไปไปเกี่ยวของเสี่ยวของของโอ้ยเนาะ
โอ้ ของพวกกันล่ะ
หัวน้อยหัวใหญ่
อืมแล้วแนวนั้นแต่ว่าเฮ้ย
เราจ้างอะไรมันที่ป้ากันเลยมันที่เขาจ้าง
อืม
เกี่ยวเขาไม่เสี่ยวแล้วไม่เสี่ยวไปซอยเฮา
อืม
เกี่ยวพี่น้อยพี่น้องซอยกัน
ยุ่มยุ่มใส่พี่น้องแล้วแม่นแล้วขอยอยากเอาไปโตดหน้าขอยได้แนวนี้นะ
ซ้ำแล้วคนนี้ซ้ำกันนี่แหละ
บ่บ่ทันซ้ำ
คนนี้ซ้ำบ่เถอะ
อืมยุ่มยุ่มใส่ก็แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่นี่คือแล้วนี่กับเมียนแล้วไม่ได้จงมาได้นี่นะคนมีโก้งนี่
ปกติเลยซ้ำนี่ได้คุดกบเลยเนาะ
อืม
คือแล้วนี่กับเมียนมาได้นี่นะ
มื้ออื่นแล้วอยู่ดอกนี่นะ
ตุ่มตุ่มตุ่ม
มันฮือแล้วนี่กับเมียนมาเลยได้นี่นะ
ไอ้อ้าลูกสาย
ลูกฉันมาบ่ นี่สิ
มาพอมาคิดเบส
มาผ่านมาคิดเวียดมันมาอย่างชูมันสิถึงไปแส่แม่มันแล้วขนาดนี้นะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อืมไป
อืม
เหลืออีกนิดนึง
แล้วอีกสองให้กับปกต้นปกตัดเล็กเด้
ให้นี่เพิ่นผัดมันก็คือคัก
อืม ไปอืม
อันลำ
นี่ก็สิเพิ่นแล้วและให้หนึ่งพี่น้องจ้าเนาะกับที่เขาเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้องจ้าติดตามติดตามจากทีมงานของเราพี่น้อง สวัสดีจ้า